อาหารเที่ยงค่ะ เบนโตะญี่ปุ่นนะคะ น่ากินทั้งนั้นเลย มีหลายคนนะคะบอกว่าช่วงนี้ป้าแป๋วไม่กินหมึกเลย ไม่กินปลาหมึกเลยนะคะ วันนี้ป้าแป๋วก็เลยสั่งนะคะหมึกชีสนะคะ จากฮอกไกโดมาค่ะ แล้วซูเปอร์แถวๆบ้านป้าแป๋วนี่นะคะเขาไม่มีขายค่ะอันนี้ป้าแป๋วสั่งมาจาก Amazon นะคะ จะขายเป็นเซตนะคะ แล้วแต่เราชอบนะคะ มีเซตหนึ่งมี3แพ็คก็มีอันนี้ป้าแป๋วสั่งมาเซตนี้2แพ็คนะคะ ก็1,601 เยนนะคะ คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 452 บาทค่ะ นะที่เขาหมักแบบนี้นะคะป้าแป๋วซื้อมาแพ็คหนึ่งนะคะเพราะซื้อมาเยอะเดี๋ยวกินไม่หมดค่ะ แพ็คเดียวนี้ก็ประมาณ 864 เยนค่ะ หรือประมาณ 244 บาทเงินไทยนะคะ นี่ค่ะ เห็นเขารีวิวกันนะคะป้าแป๋วก็เลยลองซื้อมาชิมดูค่ะ ข้างในเขาก็จะยัดชีสเข้าไปค่ะ ป้าแป๋วจะทำปลาหมึกย่างโชยุด้วยค่ะ อันนี้เป็นถ้าเป็นบ้านเราก็จะเรียกเป็นปลาหมึกกล้วยนะหมึกกล้วย ถ้าเป็นญี่ปุ่นนะคะเขาก็จะเรียกซุรุเมะอิกะนะคะ ใส่เกลือ เราจะหมักหมึกด้วยโชยุ มิริน ไอ้นี่เป็นสาเกสำหรับทำอาหารนะคะ เพิ่มความหอมให้กับหมึกนะคะ เราจะใส่ขิงฝนด้วยค่ะ น้ำตาลหมึก2ตัวนะคะป้าแป๋วจะใส่โชยุ1ช้อนโต๊ะ นี่ค่ะ1ช้อนโต๊ะ มิรินก็1ช้อนโต๊ะค่ะ สาเก1ช้อนโต๊ะ อย่างละ1อย่างละ1เลยนะคะ น้ำตาลก็ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ขิงก็ประมาณนี้นะคะ เราก็กะเอานะคะ เราก็จะเอาใส่ถุงหมักไว้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ เราก็หมักทิ้งไว้สักประมาณครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งนะคะ หมักทิ้งไว้แล้วก็ไปทำโน่นนี่นั่นค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาค่ะ เรามากินกันนะคะ ชีสสึอิกะนะคะ หรือว่าหมึกชีสป้าแป๋วเห็น YouTube ของญี่ปุ่นเนาะเขารีวิวกันป้าแป๋วก็เลยสั่งมาชิมดูมาลองรีวิวดูค่ะว่าจะอร่อยไหม นี่ค่ะหมึกย่างซอสของเรานะคะ ดูสีสัน อุ้ยดูหอมย่าง ป้าแป๋วชอบกินมากเลย เนี่ยเห็นไหมคะ มาดูหมึกชีสของเราวันนี้ もう少し。うん、おいしい。うん。うん。柔らかい。いただきます。อือหือกลิ่นหอมมาก เอาโอจัง โอจังต้องตัดเล็กๆนะคะ ขนาดนี้โอจังจีใส่
やばい。
หอมขิง หอมโชยุ ไปทำกินนะคะ รสชาตินะคะ เราก็เติมโชยุเข้าไปตามเราชอบค่ะ ชอบรสแบบเข้มข้นหน่อย เราก็เติมโชยุเข้าไปเยอะ ร้อน ร้อนร้อน เออเขา ร้อน
イカチーズ。
ว้าวว้าวว้าว อร่อย อร่อยค่ะ
ここ。おお。
อร่อยค่ะ
あって。
ใครอยู่ในญี่ปุ่นก็ลองสั่งมากินนะคะ
あって。うん。อร่อยอร่อย。うん。ちょっとね、味付けね。うん。熱いよ。
โอจังชอบชีส
ゲソ食べたいんだけど、でかいからさ。ゲソ。カットしない。うん。それちょっとつけてほしいな。うん。
นี่ก็เป็นมะเขือเทศนะคะป้าเป๋วชอบกิน <laughs> ป้าเป๋วชอบกินมะเขือเทศผลไม้นะคะ ถ้าใครได้ดูคลิปป้าแป๋วไปสวนผลไม้นะคะป้าแป๋วจะมีความสุขมาก นี่ค่ะสตรอเบอรี่ที่เราไปสวนกันวันนั้นนะคะสตรอเบอรี่ยักษ์ค่ะ ป้าแป๋วซื้อมานะคะกินในสวนเสร็จนะคะป้าแป๋วก็ยังซื้อมาด้วยกล่องหนึ่งนะคะกล่องที่เราเห็นตอนท้ายๆคลิปนะคะกล่องที่เป็นลูกสีแดงๆนะคะอันนั้นคือเขาขายในสวนนะคะเป็นของฝากป้าแป๋วกินยังไม่จุใจในสวน พอโอจังนะคะเข้าไปในสวนโอจังแพ้เกสรดอกไม้ค่ะโอ้โหทั้งไอทั้งจามป้าแป๋วทำคลิปแบบ ป้าแป๋วไม่เคยไปสวนแล้วก็ทำคลิปแบบสั้นแบบนี้เลยนะคะครั้งแรกที่ทำคลิปแบบสั้นเพราะโอจังแบบ ไอจามแพ้เกสรดอกไม้แพ้เกสรดอกสตรอเบอรี่ค่ะข้างในอ่ะก็เลยต้องรีบทำคลิปรีบแบบกระชับแล้วก็ต้องรีบออกมา <laughs> แพ้เกสรดอกไม้ว่าจังช่วงนี้นะคะญี่ปุ่นเขาจะเป็นช่วงที่เกสรดอกไม้ถ้าใครแพ้นะคะเขาแพ้แบบหนักนะคะเขาเรียกคางหุ้นนะคะตอนนี้โหเยอะมากเลยในญี่ปุ่นค่ะแพ้กันแต่ป้าแป๋วโชคดีนะคะป้าแป๋วไม่เป็นไม่แพ้ค่ะ มะเขือเทศญี่ปุ่นนี่นะคะเหมือนผลไม้เลยหวานนะคะ ป้าแป๋วชอบกิน <laughs> นี่ค่ะ
うん。
อืม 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 あっちよあっち
うん。うん。
ร้อนあっち
うん。
อืม おいしい
そんなことないよ。大丈夫。
อร่อยนะจังเนาะโอเค
柔らかい。
อืม
もうちょっと焼けばチーズってらうなな。
อืม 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 อร่อยค่ะ อืม เดี๋ยวจะ โอเค อืม อืมอร่อย อืมจังเลยงี้
うん。いや、美味しいよ。
อืม
もうちょっとやつな。
เอาไหม อืม
うん。出たじゃねえか、そりゃ。もっといっぱい。もっともっともっと。
はい
もっと。あれじゃね。
はい、どうぞ。
こうしようや。
お
はい。
うんうんร้อน อืม อืม
口で切れちゃった。
อืม ร้อน อืมอืม
うんうん。なんだ。強いか。
อืม โอ้
うん。ほら、見た見た。うん。見た見た見た。見たさ。
โอ้จังชอบ ชอบหมึกเต้น โอ้
うん。
อืม โอ
すごい。
้ อืม
あか、あか。あは。
อืม
あかん。あ、あで、あで。あかん。あ、あかん。
ตบท้ายด้วยควันหลงสตรอเบอรี่ยักษ์นะคะ หวานอร่อย โอเคนะคะ วันนี้ป้าแป๋วก็มากินชีสสึอิกะค่ะป้าแป๋วเห็นคนญี่ปุ่นเขารีวิวกันใน YouTube นะคะป้าแป๋วก็เลยสั่งมาชิมอยากจะชิมนะคะ ก็ลองสั่งมากินได้เลยนะคะ สั่งที่ Amazon หรือว่าลักเต็งนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย